ลองให้น้องสาวที่เป็นเด็ก Gen Z เล่น iPhone สิบหก Pro ค่ะเริ่มน้องรู้ไหมว่าฉันน่ะใช้เวลา transfer ข้อมูลประมาณ แปด ชั่วโมง แล้วมันเพิ่งเสร็จเมื่อเช้านี้ฉันก็เลยยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
Slow motion
อ่ะ
นี่อันนี้ใช่ไหมนี่กดหยุดเนี่ย
เออ
นี่กดหยุดใช่ไหมก็ฮะอะไรนี่นี่ถ่ายต่อหนึ่งสองสามโดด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 
ถ่ายต่อถ่ายต่อได้ กล้องมันชัดมากแล้วเธอซูมซูมหึ
อืม แล้วเห็นหูขุมขนเลยนะ
ฉันเอาไปลงนะคลิปเนี้ย โอเค
ไม่ได้ สั่น
ทดสอบการการสั่น เขาทดสอบกันงี้หรอ อันนี้เจ้าเข้าปะเนี่ย
เออนี่นี่นะ
อันนี้คือทดสอบเลยนะ
แล้วสองการสั่น
อือฮึ
มันเห็น มันเห็นฉันในเงาตาของเธออะ เห็นปะ นี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้ นี่
นี่ล่ะ นี่ล่ะความลื่นของ
นี่
iPhone สิบหก Pro ค่ะ ปุ่ม action สามารถทำได้นะทุกคนก็จะมีแบบตั้งแต่เปิดเสียงปิดเสียง โหมด night กล้อง ไฟฉาย หาเพลงต่างๆนะคะ ก็คือแบบสามารถไปตั้งกันได้เลยเนี่ย